แน่นอนครับ ผมเขียนสคริปต์รีวิว YouTube ความยาวประมาณ หกร้อย คำสำหรับการเปิดตัว สองพันยี่สิบหก Jeep Gladiator สี่ X E รุ่นใหม่ล่าสุด โดยมีintro ช่อง The The Auto Car Reviews และไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณกำกับ Welcome back to the The Auto Car Reviews ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และวันนี้เรามีรถปิกอัพออฟโรดที่หลายคนรอคอยมาฝากกันเพราะนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Next Generation สองพันยี่สิบหก Jeep Gladiator สี่ X E รถกระบะสไตล์ออฟโรดที่มาพร้อมพลังงานไฟฟ้าแบบปลั๊กอินไฮบริดครั้งแรกในตระกูล Gladiator สืบทอดจิตวิญญาณความดุดันของ Jeep พร้อมยกระดับเทคโนโลยีเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ดีไซน์ภายนอกของ Gladiator สี่ X E รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ดุดันในแบบฉบับ Jeep ไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นซิกเนเจอร์เชื่อมเข้ากับกระจังหน้า เจ็ด ช่องแนวตั้งกันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมหูลากและแผ่นกันกระแทกเพื่อการลุยเส้นทางออฟโรดจริงซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับยางออฟโรด All Terrain พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วด้านท้ายยังคงใช้กระบะท้ายสไตล์ดั้งเดิมที่เน้นความแข็งแรงและฟังก์ชันการใช้งานจริงภายในห้องโดยสาร Jeep Gladiator สี่ X E รุ่นใหม่นี้มอบความสะดวกสบายมากขึ้น โดยยังคงดีไซน์เรียบง่ายแต่ทนทานหน้าจอ Infotainment Uconnect ที่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการทำงานของระบบ Plug-in Hybrid ได้อย่างละเอียดเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบบเสียงพรีเมียมจาก Alpine ที่ช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง หัวใจหลักของ Gladiator สี่ X E อยู่ที่ระบบ Plug-in Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทำให้กำลังรวมสูงสุดกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อรองรับแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้ารถคันนี้สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความเงียบและปลอดมลพิษ แต่ก็ยังมีพลังเหลือเฟือสำหรับการผจญภัยนอกเมืองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกติด ตั้งมาเป็นมาตรฐานโดยมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายเช่นไฮบริด Electric และ e-Safe ที่ช่วยให้ผู้ขับเลือกใช้งานพลังงานได้ตามความเหมาะสมเทคโนโลยีออฟโรดขั้นสูงอย่าง Rock Trac สี่ เอ็กซ์ สี่ System ระบบล็อกเฟืองท้ายหน้าและหลัง Sway Bar Disconnect และกล้องออฟโรดที่ให้ภาพจากใต้ท้องรถทำให้ Gladiator สี่ X E พร้อมลุยทุกเส้นทางอย่างแท้จริงด้านความปลอดภัย Jeep Gladiator สี่ X E สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมายเช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Blind Spot Monitor และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเสริมความมั่นใจในการขับขี่ทับณถนนและนอกเส้นทาง อีกหนึ่งความพิเศษคือความสามารถในการอัปเดตซอฟต์แวร์ Over the Air ที่ทำให้รถได้รับฟังก์ชันใหม่ๆ อยู่เสมอรวมถึงการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อสั่งงานจากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่การสตาร์ทรถหรือการควบคุมระบบปรับอากาศทั้งหมดนี้ทำให้ New Next Generation สองพันยี่สิบหก Jeep Gladiator สี่ X E ไม่ใช่แค่รถ กระบะออฟโรดธรรมดา แต่คือการผสมผสานพลังงานไฟฟ้าเข้ากับความแข็งแกร่งในแบบฉบับ Jeep อย่างลงตัวมันจึงเป็นคำตอบที่ชัดเจนสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่พร้อมทั้งลุยสมรรถนะสูงและรักสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันและนี่ก็คือการเปิดตัวอย่างเป็นทาง แน่นอนครับ ผมเขียนสคริปต์รีวิว YouTube ความยาวประมาณ หกร้อย คำสำหรับการเปิดตัว สองพันยี่สิบหก Jeep Gladiator สี่ X E รุ่นใหม่ล่าสุด โดยมีintro ช่อง The The Auto Car Reviews และไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณกำกับ Welcome back to the The Auto Car Reviews ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และวันนี้เรามีรถปิกอัพออฟโรดที่หลายคนรอคอยมาฝากกันเพราะนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Next Generation สองพันยี่สิบหก Jeep Gladiator สี่ X E รถกระบะสไตล์ออฟโรดที่มาพร้อมพลังงานไฟฟ้าแบบปลั๊กอินไฮบริดครั้งแรกในตระกูล Gladiator สืบทอดจิตวิญญาณความดุดันของ Jeep พร้อมยกระดับเทคโนโลยีเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ดีไซน์ภายนอกของ Gladiator สี่ X E รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ดุดันในแบบฉบับ Jeep ไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นซิกเนเจอร์เชื่อมเข้ากับกระจังหน้า เจ็ด ช่องแนวตั้งกันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมหูลากและแผ่นกันกระแทกเพื่อการลุยเส้นทางออฟโรดจริงซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับยางออฟโรด All Terrain พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วด้านท้ายยังคงใช้กระบะท้ายสไตล์ดั้งเดิมที่เน้นความแข็งแรงและฟังก์ชันการใช้งานจริงภายในห้องโดยสาร Jeep Gladiator สี่ X E รุ่นใหม่นี้มอบความสะดวกสบายมากขึ้น